สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสู้กูสุคนครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้านขมิ้นอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ พบกันวันนี้ วัน พุธ ที่ สิบห้า เดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลยพี่น้องเด้อขณะนี้เวลาประมาณห้าโมงครึ่งครับพี่น้องครับ มื้อนี้ขออนุญาตแม่สุภาพนะครับมื้อนี้ครับออกมาเฮ็ดพิธีก่อนเพราะว่าปกติแล้วนี่ ตอนนี้แม่สุภาพเพิ่นก็สิไลฟ์สดเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่ครับตอนนี้ครับ ลุงตู่เห็นปลาอำนาจโทรไปไปตามว่ามาเฮ็ดอ่าลือ อ่าจอเฮ็ดพิธีซอยนี่เด้อวันนี้บ่มีคนครับวันนี้ก็เลยขออนุญาตแม่สุภาพมามื้อนี้ครับ ตอนนี้ก็มาแล้วฮอดแล้วครับ จากหลักจากการที่ถามป้ากัวแล้วครับอันอ่าทีมงานอัน แอล อี ดี เพิ่นว่าในเวทีนี่สิรื้อลงก่อนครับพี่น้อง รื้อเวทีอันน้อยๆออก แล้วก็สิเอาไปตั้งข้างนอกครับพี่น้อง ตั้งข้างนอกโดมนะครับ ตั้งข้างนอกหมองหมองรถหกล้ออยู่นะครับพี่น้อง เพื่อยังบอกครับพี่น้อง เพื่อว่า ให้ป้าอำนาจนี่สิได้ตัดฉากปรับ ตกแต่งปรับใหม่ตรงใดที่มันบ่งามก็สิเฮ็ดใหม่นะพี่น้องครับ เข้ากับฉากเวทีตอนนี้ก็คือว่าเวทีใหญ่สิตั้งเต็มรูปแบบเลยครับเอารถหกล้อเข้ามาตั้ง แล้วก็เอาเหมือนแสดงจริงเลยครับพี่น้อง แล้วก็บัดนี้ก็สิ เอาฉากปรับขึ้นไปติดตั้งครับมองไหนงามบ่งามจังไหน จังตกแต่งใหม่ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ทีมงานช่างไพ่ก็มาแล้วสี่คนครับมื้อนี้ <laughs> ก็สิมีลุงตู่แบงค์แล้วก็ อ่าจักสิมีผู้ใดนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะพี่น้องเด้อ คือได้ยินคือได้เห็นนั่นโพสต์ว่าบอสเพิ่นสิรับสมัครคอนมงคอนวอยหรือว่าทีมงานเจ๊ก่อนเป็นจังไดน้อครับนี่ คือบ่เข้ามา ซอยมึงดูนี่ครับนี่ มันสิยากอยู่ได้ครับตอนเฮ็ดอันอันใหม่นะครับเพราะว่ามันต้องได้ ตั้งเวทีแล้วก็ตกแต่งฉากประดับใหม่ หม่องไหนมันบ่งามก็ดัดแปลงแก้ไขครับพี่น้องจอสิเฮ็ดท่าใดท่าใดครับ สลิงเป็นจั่งใดจังซั่นจังซี่นะครับพี่น้อง บัดนี้ก็ได้เวลาเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วโอ้ยอย่าว่าเด้อเปิดอันสัก สองสามมื้อแล้วอัน อันทางการแล้วว่าสั่งให้อันอิหยังเกาะ โควิดโควิดอีกโอ้ย เรื่องสิงานเขาเด้อพี่น้องเนาะ ดีใจอยู่แล้วนะครับว่าได้ออกงานเพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าเหมือนกันเหมือนทองจริงพี่น้องครับจากเงินสะสมที่เก็บไว้ ก็ถือว่าหลายเติบอยู่ หลังจากที่บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานมาเกือบสองปีพี่น้อง ปาดเงินครับจกจ่ายงดรถงดเรือเหมือนบ่มีหยังเลยนี่ครับนี่ การบ่มีงานอันนี้ก็ต่อไปก็คือสิเจ๊งกันนี่ครับจักสิเฮ็ดจั่งใดนี่คันบ่ได้ออกงานเนี่ย รถเรือ ธกสก็พอธกสรถก็พอรถครับ ผู้ใดที่มีการมีงานเฮ็ดก็ดีอกดีใจนำเพิ่นอยู่ดอกแต่คนบ่มีงานติครับสิตายแล้ว สวัสดีครับท่านพ่อพญาครับ
ไปอาบน้ำพี่น้องอาบน้ำกัน
ไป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 นำแน่ครับไปนำแน่
มามามา
ใครอยู่ดอกอากาศบ่ค่อยหนาวปานใดแล้วครับพี่น้อง เริ่มร้อนๆแล้วครับพี่น้อง อืมโอ้ลมพัดเย็นดีๆคือเก่าครับ ตรงไฮ่ตรงนา สิเป็นจังไดโปรดติดตามตอนต่อไปครับพี่น้อง อย่าลืมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า ครับ เดือนธันวาคมนี้นะพี่น้องเด้อบัตรราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ ผู้ใดมีการมีงานจังไดก็ลากการลางานนะพี่น้อง เตรียมจวดจาดฟาดบึ้มครับ มาม่วนมาซิ่ง มันอยู่หน้าฮ้านนะครับพี่น้อง ว่าสิเป็นจังไดครับ หลังจากที่ว่าเครื่องเสียงก็บ่ได้ลองมาโดนครับ เครื่องเสียงตู้ลำโพงก็รู้สึกว่าสิเป็นชุดใหม่เหมือนนะครับพี่น้องครับ เวทีก็สิเฮ็ดใหม่เครื่องเสียงก็สิใหม่ครับ การแสดงก็สิเป็นใหม่หรือว่าจังไดก็ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ ส่วนบัตรออนไลน์กับหนึ่งร้อยแปด บาทเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่มาบ่ได้ก็จะซื้อบัตรจองตั๋วคือเก่าครับพี่น้องครับ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกคือเก่าสวัสดีครับคุณแม่ครับ โอ้
กำลังสิตักอ้อมหนูไปกิน
หน้าคือใสคือขาวนะคุณแม่ใส่ขี้มีหยังนี่
โอ้ย
คือปานผู้สาวซ้ำน้อยนะครับนี่
อยู่ใจอยู่ใจ
ใสติ้งลิงอยู่นี่แม่นี่
อืมขอบคุณค่ะ
คุณแม่กินหนูป่ะครับนี่ครับ
กินจ้ากินมากจ้ะ
โอ้ออมหนูแม่พี่น้องเอามาใส่นะครับ
ชอบ อันพ่ออาทิตย์เราเป็น
ใส่ม่วงบ่
ได้บวง
โอ้มัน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 อยู่นี่ครับ กินเขาก็อ้อมหนูมันเลยนั่นนี่ครับแซ่บอ้อมหนูอ้อมนกครับ เอา อันนี้กันหลังจากที่สิได้ถ่ายคลิปแล้วก็จะไปเดี๋ยวจะไปเฮ็ดเวทีต่อได้บ่นี่ครับ กันได้เฮ็ดการเฮ็ดงานเวทีต่อกับบัดนี้ก็สิถ่ายเดี๋ยวสิได้ถ่ายเรื่อยๆลงให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ เพราะว่า ทางพุ่นก็ได้ขออนุญาตเป็นสุภาพแล้วว่าสิเฮ็ดไปตรงเวทีแล้ว อ่าคือสิได้มาทางพี่ครับ กว่าสิแล้วการแล้วงานก็บ่แม่นธรรมดานะครับลุงตู่ตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าพุ่นนะครับ ตื่นกันมาก็หกต้นไม้ก็ประมาณสองชั่วโมงหดต้นไม้ต้น ผักต้นหญ้า เสร็จแล้วก็มากวาดตามเดินนะครับ ตามมันเดินหน้าบ้านนะครับดอกใบไม้ก็หลายครับ กวาดใบไม้แล้วก็ บ้านนี้ก็ เขามาถูบ้านกวาดบ้านถูบ้านอีกได้อพี่น้องเหมือนกวาดบ้านอ่านป้าหน่อยก็ลุกมาหนึ่งข่าวให้อยู่เฮ็ดกิน ไว้ทาเตรียมของไว้ทาให้แม่สุภาพไลฟ์สด เสร็จแล้วก็อาบน้ำอาบในแล้วก็ พอดีสี่โมงกว่า ก็ไปวัดต่อครับ บ้านนี้ก็คือสิว่างคือสิว่างตอนไปวัดมาแล้วนั่นล่ะห้าโมงกว่าครับโดยประมาณ มื้ออื่นก็สิออกมาคือเก่าก็ประมาณห้าโมงกว่าคือเก่าเพราะว่าสิเฮ็ดการเฮ็ดงานนำพุ่นแล้วก็สิได้ออกมานะครับพี่น้องครับ คันปกติแล้วบ่ได้ออกมาก็สิ อ่าจับกล้องให้แม่สุภาพไลฟ์สดก็ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆครับ ไลฟ์สดแม่สุภาพไลฟ์สดแล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็ บัดนี้แม่สุภาพสิมีหยังสิไปทางไหนก็พาเพิ่นไปจั่งซี้ซี้นะครับบ่มีบ่มีเวลาว่างนะครับถ้าอยู่พุ่นครับ มื้อนี้ก็เลยว่า หลังจากที่ไปวัดมาแล้วก็ขออนุญาตเพิ่นเลยว่ามื้อนี้สิไปเฮ็ดเวทีซอย ทางสาวน้อยเด้อบ่มีคนครับเพิ่นก็ว่าไปๆๆงานก็คืองานไปไปช่วยกันก็บอกกันนะก็เลยเออเอ้า มีโอกาสมีเวลามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง โอ้แดดได้การครับพี่น้องฮ้อนครับเนี่ย ปกติแล้วสิปีใหม่แล้วสิหนาวได้ออกงานนะครับเนี่ย พระเอกนางเอกหมอลำนี่ห้วย ลำนี่หนาวแล้ว ปีนี้สิเป็นจังไดครับพี่น้องโอ้ยอย่าลืมมาให้แรงเชียร์แรงใจนะครับเด้อวันที่ยี่สิบห้านะครับ เอา วิกแตกได้จากหมื่นหนึ่งครับพี่น้อง <laughs> ดีแล้วรถสิบล้อครับ รู้สึกว่าอาจารย์นักดนตรีบอกเบิ่งคลิปของกันพี่ไพ่นะครับ ไปค้น อ่าเวทีไม่อัดขึ้นรถ แล้วก็เดินทางมาเรียบร้อยแล้วครับมันนี้ครับ พร้อมแล้ว เหลือแต่บัดนี้ก็สิลื้อ ลื้อไปที่ทางในแล้วแล้วก็บัดนี้ก็สิออกมาตั้งทางนอกนี่นะครับ รถหกล้อลุงตู่ก็ตอนนี้กับแบตเตอรี่ สตาร์ทมาบ่ติดครับเนี่ยเดี๋ยวสิได้ไป เทแบตเตอรี่ออกไหมแล้วก็สิ เฮ็ดคือ เอฟ ซี มันแนะนำนะครับ เอาน้ำอุ่นใส่แล้วก็เอาน้ำกรดมาใส่แล้วก็ไปชาร์จนะครับเพื่อมันใส่ได้กันใส่บ่ได้ก็จะได้ซื้อนะครับพี่น้องครับ เตรียมการเตรียมงานแล้วครับ โอ้มันนี่ยูทูบเบอร์มันขึ้นมาพร้อมกันแท้มันนี่ครับ ห้าโมงกว่าเนี่ยพ่อเจรี่ก็หากระลงเมื่อกี้ได้นี่ พี่กันชัยก็มาแล้วผมพ่อแหลมก็มาแล้วครับชนกันสนั่นหวั่นไหวครับพี่น้องครับเวลานี่ โอ้ย ได้กาครับมวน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  เอา ส้นจนส้นหมดเลยครับ สวัสดีครับพ่อแหลมสวัสดีครับโอ้ อลังการงานสร้างวันนี้เห็นพ่อแหลมถือกล้องพาทูบเบอร์ สวัสดีครับพี่กันชัยครับ พ่อแหลม พ่อเจรี่กับหากระลงเมื่อกี้นะครับพี่น้อง โอ้ลมพัดเย็นดีๆครับพี่น้อง คงวงคนไหวก็จะเริ่มเออทีมงานเจ๊ก่อนไปจะไหนจะไม่ได้หาเจ๊ก่อนนะครับที่มีคนเข้ามาบ่นะครับ ทีมงานปรับ แต่ทีมงานสร้างไพ่เนี่ยมันรู้สึกว่าสิมีอยู่สี่คนจักเสียใดนะครับพี่น้อง บ่ไหวบ่ได้ได้ขันสี่คนนี่บ่ทันนะครับนี่ ทีมงานเก่าๆก็ส่วนมากอยู่ประเทศลาวก็มีครับแล้วก็ หลายหม่องครับ ปุ๊กลุก ปุ๊กลุก โอ้นอนเอ็ดเปียดอยู่พี่น้อง <laughs> ไปกลาง ให้อสมอ สวัสดีครับแม่ยายนุ้ยครับโอ้หากระตื่นบ่หรือตื่นแล้วจะโดดแล้วเนี่ย อากาศดีครับนอนรับนอนแซ่บ โอ้ขยะคือบ่มีไผเอาไปขายเนาะขยะคือหลายเลย พี่สมัยไปทางไหนคือบ่เห็นพี่สมัยมื้อ ปกติแล้วเห็นพี่สมัยเพ่นพ่านมื้อนี้ไปธุระอย่างบ่มื้อนี้คือบ่เห็นครับคุณนายมัด เอาได้พี่น้องเอ้ยอ้อมแล้วรอบแล้วครับนี่ครับนี่ รู้สึกว่ามื้อนี้ครับหลังจากที่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปด่วนกับเวลาก็เดินซ่าๆเลยครับนี่ ย่างอ้อมสองรอบเดี๋ยวเวลาหาก็ได้เก้านาทีอยู่ครับพี่น้อง <laughs> เออ แผนกขับรถขับเรือเป็นจังไดเนาะอึงปงอึงเปาะ หัวหน้าบงหัวหน้าบอนหัวหน้านุ่ยเนี่ย เป็นจังไดทีมงานขับรถโซเฟอร์ ทีมงานเวทีทีมงานประดับนี่มาเด้อมาเด้อได้ยิน อ่าคลิปนี้แล้วก็ส่งต่อกันไปเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ครับ ต้องการ กำลังพลด่วน เจอกันเมื่อทีมงานสาวน้อยต้องการมามาฟ้ามาฟ้ามาสุขุสุขคนครับ อืม เอาโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องมาสำนีก่อนนะครับเด้อ เบิ่งแล้วม่วนแล้วก็ให้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับ ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปเด้อพี่น้องเอ้ยปีใหม่ใกล้สิมาแล้วคิดการสิ่งใดไว้ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อพี่น้องเด้ออ่ะสวัสดีครับปากู
โอ้สวัสดีครับ
กูหูไปเซเลอร์กูหูนะ
คู่หูไอ้บ่ทันมาฮอดครับ
มาอยู่แต่ยังมาฮอดบ่ครับ
ย่าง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 ครั้บ
โอ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ครับนี่
กินแล้วครับ
มาบ่กินจุบ่
โอ้กินอยู่ท่อสอครับ
บ่
พี่น้องท่อสอไปเลี้ยงเขาครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดครับนี่
กินฟรี
ว่าจะได้ทีมงานครับ
ฮะ
ทีมงานเป็นเป็นจะได้ทีมงาน
ทีมงานรู้สึกว่าจะลอยล้อ
ฮะ
ลอยล้อครับ
อันตั้งเวทีนี่ไหมมื้อนี้ไหม
ลอยล้ออยู่ครับ
จะคนจะคนมื้อนี้
สามคนครับ
สามคนโอ้เวทีละมักง่ายนะตั้งสามคน
โอ้ยตั้งสามคนวะ
ไหวบ่ครับไหวแล้วไม่ไหวนี่ <laughs>
ไหวว่าไหวกับกรุงโร่มสั่งหลายมืออยู่ครับ
แต่ว่าแต่ว่าบ่ได้บ่ได้ฟ้าวเนาะเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเนาะเออ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจครับพี่น้องเอ้าไปแล้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับที่นี่ฝากไว้ที่สวัสดีครับ ทีมงานสั่งไฟ <laughs>